จังหวัดมุกดาหารมีพื้นที่ทั้งหมด 2.7 ล้านไร่ สภาพพื้นที่ด้านตะวันออกเป็นที่ราบสลับป่าไม้ ด้านตะวันตกเป็นผืนป่าบนทิวเขาภูพาน มีแม่น้ำโขงกั้นชายแดนประเทศไทยกับประเทศลาว พื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด 878,000 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 32 ของพื้นที่ทั้งหมด ปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ข้าว 439,000 ไร่ มันสำปะหลัง 137,000 ไร่ ยางพารา 243,000 ไร่ และอ้อยโรงงาน 216,000 ไร่ จากข้อมูลตามระบบแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกออนไลน์ จังหวัดมุกดาหารมีการปลูกพืชเศรษฐกิจในพื้นที่เหมาะสมน้อยและไม่เหมาะสม ดังนี้ 1. ข้าว 341,000 ไร่ 2. มันสำปะหลังโรงงาน 37,000 ไร่ 3. ยางพารา 8,700 ไร่ และ 4. อ้อยโรงงาน 8,200 ไร่ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จังหวัดมุกดาหารได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนการผลิตพืชในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมน้อย S3 หรือไม่เหมาะสม N เป็นพืชที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่จำนวน 30 ไร่ เกษตรกร 10 ราย โดยดำเนินการดังนี้ 1. คัดเลือกเกษตรกรและพื้นที่เป้าหมาย โดยใช้ข้อมูลจากระบบแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกออนไลน์ 2. การอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงานการปลูกพืชทางเลือกใหม่ จัดกระบวนการเรียนรู้การผลิตพืชเศรษฐกิจระดับอำเภอ ตามเขตความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชเศรษฐกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้แก่ การชี้แจงการดำเนินงานโครงการ การวิเคราะห์พื้นที่ตามแผนที่ AgriMap การปรับปรุงบำรุงดิน การปลูกไม้ผล การปลูกพืชแบบผสมผสาน ระบบน้ำและการบริหารจัดการน้ำ การบริหารจัดการศัตรูพืช และการป้องกันกำจัดศัตรูพืช 3. การศึกษาดูงานแปลงเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่อำเภอดอนตาล และอำเภอเมืองมุกดาหาร แปลงเกษตรกรต้นแบบ นายจำปาโคตรขึง หมู่ 9 ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล แปลงเกษตรกรต้นแบบ นายธีระ แก้วอลงกรณ์ หมู่ 9 ตำบลนาสะเมง อำเภอดอนตาล แปลงเกษตรกรต้นอำเภอเมืองมุกดาหาร นายเกรียงศักดิ์โคตรขึง หมู่ 5 ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร นายบุญมากพ่ออามาตย์ หมู่ 11 ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองมุกดาหาร 4. สนับสนุนปัจจัยการผลิตที่จำเป็นในการปรับเปลี่ยนการผลิตพืชชนิดใหม่ที่เหมาะสมให้กับเกษตรกรในเขตพื้นที่ไม่เหมาะสม ตามแผนที่ AgriMap สำหรับเป็นต้นแบบในการปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตร การเกษตรแบบผสมผสาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมที่จะส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้สามารถดำเนินการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ที่มีศักยภาพ ทำให้มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถทำการเกษตรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป